นี่นะครับ เป็นที่พักนะครับ ที่นั่น สามหลัง ที่น้ำลงนะครับก็เลยแบบ น้ำลงไป ตรงนี้ก็สวยแต่หาดขาวดีนะครับหาด สวยดีเดี๋ยวขอจอดตรงนี้ นี่ ขอจอด บรรยากาศก็คือแบบบ้านๆจริงๆเลยนะครับ บ้านๆมากเนี่ยติดแอร์ มีรถดับเพลิงมา ครับอะไร ยินดีต้อนรับนะครับ น่าจะเป็นน่าจะ ไปกางเต็นท์ได้นะครับ นู้นที่จอดถ่ายตะกี้นะครับ นี่เราอ้อมมา ตรงนี้ก็เป็นโคลนหน่อยแต่หาดสวยนะครับ หาดทรายขาวๆนะครับ นี่ จะ ทาง นู้นน่าจะเป็นเกาะช้างนะครับช้างมองไกลๆ นี่เขาอยู่ไหนกัน ถ่ายให้ดู บรรยากาศตรงนี้นะครับเผื่อใครอยากมากางเต็นท์มาอะไรก็ เชิญเลยนะครับหาดหอยขาวหาดหอยขาว นี่ก็จะมีขยะนิดนึงนะครับน้ำพัดมาครับ ก็ตามสภาพของธรรมชาตินะครับ นู่นเกาะช้าง นี่อะไรเกาะจิกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นเกาะจิกนะครับ ลง จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปถามเขานะฮะ โอเคนะครับ